ข้าวภูมากินได้นะข้าวหมูแดงภูอะ
อันไหนของภูนะครับ
นี่ครับ
หยิบข้าวหมูแดงเลยครับมาหยิบมาเลย โอ้ยระวังน้ำหก มีน้ำซอสครับน้ำซุปของภูกับของคุณหมา
ไหนขอดูหน่อยนะ
ขอลองกินซอสหน่อยด
อันนี้ของหมาหมาเองนะครับ
ิ
คือ <laughs> ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
เป็นสายมูนะ วันนี้เราเป็นสายมูกัน ของภูคือมูอะไรครับ
ฮะ
สายมูมูอะไรครับ
หมูแดง
หมูแดง <laughs>
งงเลย
ใช่เปล่า
ไก่
ของภูคือหมูแดง แล้วของป้าป๋าคืออะไรครับ
หมูแดงเหมือนกัน บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงความพิเศษนะ
เอ้ยแต่ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็นกุ้งนี่เป็นกุ้งนี่เป็นกุ้ง
จะบอกให้ว่าความพิเศษของร้านเขาอ่ะ เกี๊ยวเป็นยังไงภูโชว์ให้หน่อย
นี่
อยากให้ด
เกี๊ยวกุู้ง เฮ้ยโหมันมีน้อย
โอ้โห โดนขโมยกินไปแล้วครับโดนขโมยกินแล้วครับ
ของคุณกินหมูแดงไหม เฮ้ยอย่ามาขโมยคนอื่นหมูกุ้งกุ้งตัวใหญ่มาก
เพราะว่าเกี๊ยวกุ้งเขาอร่อยมาก
อืม
กุ้งหนึ่งตัว
อ่ะ
เด้งๆเลย
ลงเด้ง แล้วก็ข้าวหมูกรอบ
แล้วก็ข้าวเขาก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วน้ำจิ้มเป็นไงภูกินแล้วเป็นไง
อร่อยมากเลย
ใช่ภูมากินหลายรอบแล้วนะร้านเนี้ย พีพีก็เคยมาตั้งแต่ตอนท้องเนอะ ตั้งแต่ท้องพีพี หมาหมากินเมนูนี้ได้หมาหมาก็มากินตั้งแต่ตอนท้องพีพีเลย ตอนนี้พีพี1 ขวบ 3 เดือนแล้วนะ
อ่ะโอเค
พีพีก็กินได้นะ
แสดงว่า เรามากินที่นี่นะเป็นปีละ
ใช่ถูกต้องครับ
หมูกรอบยังหมูกรอบยัง
ฮะ หมูกรอบโชว์ไปแล้วครับ นี่คือสายมูที่แท้จริง แล้วก็น้ำจิ้มเขาอ่ะ เป็นน้ำจิ้มแบบ
ภัตตาคารเลยที่ในห้าง
<laughs> ใช่ ก็มีข้าวหน้าเป็ดด้วยนะ
อืม
อ้าวพีพีบอกว่าอะไรนะพีพี
มามา
พีพีบอกว่าอะไร bye bye แล้ว
ยังไปไหนล่ะผมไปดูนาฬิกาเลย
อ่ะ พิกัดอยู่หอนาฬิกา 1 2 3 พึบ
แวบนาน ใช่ตรงนี้
อ่ะ ไปดีกว่า bye bye นะคะพีพ
บ๊ายีบาย
พีพี bye bye มาหมาหน่อยเร็ว
กูกินไม่ได้หรอกมั้งกูเอาบะหมี่เกี๊ยวมากินเลย
bye bye นะพีพ
เห็นไหมี
ครับ